เฮ้ยโห
ออกบ่ โอ้ยพี่น้องไหลไหลนำ
อืม
ตัวแดงมันนวลๆโอ้ เขาท่า อืม
เฮ้
อืม
แล้ว
มันต้องหมุน แต่บ่หมุนมันก็บ่ออกอะต้องตามมันหมุน
แมน
แสดงว่า ตัวแดงมันออกไงพี่น้อง ลุงบ่ได้ไอ้ ฟานมะฮุงไอ้ขูดแต่มะฮุงเงาอืมอืม โบพี่น้อง สวัสดีครับมาพี่น้องครับมื้อนี้ได้ตำหอยปังหน้าพี่น้องหอยปังไงพี่น้องโอ้ยนี่
สวัสดี
พี่น้องเพิ่นแนะนำว่า ให้ ต่อยดากมัน มาลองเบิ่งพี่น้อง
มันจะหลุดบ่นะ
มันสิหลุดบ่
บ่หลุด
หลุดบ่หลุดเบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งใส่ล่ะ ผมเห็นใส่นอ
ตัวมันหลุดออกบ่
เออเห็นหลุดเอาพี่น้องไปแซ่บๆแล้วกันครับผม หลุดบ่หลุดเบิ่งเลยพี่น้อง เราจะจัดการก่อนกันนะ ตำแซ่บๆตัวล่มหนาพี่น้อง
หลุดบ่
ตำใส่บะฮุงเฮิมเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยโห
ออกบ่ โอ้ยพี่น้อง
อีหลีเลยดิ
แม่นความเพิ่นว่านี่ล่ะ
อืม
น้ำลายไหลนำ
อืม
เบิ่ง แก้มไปบักโยนำพี่น้อง นี่ต่อยดากมันตีดากมันออกแล้วพี่น้องมาบ่บ่ม่วนลองมึงกันนะมันได้อยู่บ่โอ้ยก็ม่วนคือเก่าตัวเนาะ โอ้ย แต่ว่า โอ้ยตัวนี้คือสิบ่ออก โอ้ยเนาะ
พลาด
แต่หัวใหญ่ๆเลยพี่น้องหัวใหญ่ๆเลยนี่ มามาพี่น้องมามา อุ้ย พี่เอามันหลุดออกเองพี่น้องเบิ่งนี่ดิ แสดงว่ามันหลุดง่ายอยู่ นี่ คูณสองเลย โอ้ นี่คูณสองเลยพี่น้องนี่คักๆเหมือนกันนะ ตำเส้นหงเฮิมโอ้ย มาพี่น้องมามาแซ่บกันครับ
พลาด กินอะ
คักคัก แต่มักพายคือเก่า
กินกับอัน
แซ่บพี่น้อง
ตัวนี้
ตัวแดงมันนวลๆโอ้ เขาท่า อืม
เฮ้
อืม
แล้ว
มันต้องหมุน แต่บ่หมุนมันก็บ่ออกอะต้องตามมันหมุน
แมน
แสดงว่า ตัวแดงมันออกไงพี่น้อง ลุงบ่ได้ฟานหมูไอ้ขูดจะหมูเงาขูดสัน อืม อืมอืม โบพี่น้อง บอกเลย สุดยอด
อือหือ
โอ้ยหัวหวานเนี่ยน้องแพทเอามาให้คือเก่าพี่น้อง น้องแพทเอามาฝากคือเก่า
เป็นหยังลูก
วิ่ง
เรื่อง
อยู่มันก็หมุนสิอยู่สิอยู่สิ
อ๋อ
นอนดึกคุยเรื่องผู้บ่าว
อุ้ยบ่แม่น
นั่นล่ะ แต่มันนอนหน่อยนึงเถอะพี่น้อง ผู้สาว
หาว่า
อืม
มันไม่หรอกผู้บงผู้บ่าวใครสิมามัก
จะแหละไปจอบฟังอยู่ อืม
ได้แล้วนั่นแล้ว
อืม หูได้จังใด
มันอยากสดอ่ะ
โอ้แซ่บ แซ่บเบิ่งจ้ะ
อืม
นุ่มกับหมูเลย กินมันเนื้อ
แม่นอยู่ เดี๋ยวเขากันจองก็บ่กิน
หมูเขากินเหรอ
บ่
อืม
มันจางบ่
แคบหมูเป็นอย่างที่แบบว่า กินไปเจ็บเหงือกเจ็บฟันก็ยังกินอยู่ยังแซ่บ เบิ่ง
หืม
แซ่บเบิ่งยมกันนะ เบิ่ง
อืม
อืม ฝาดอยู่แต่ว่ามันมันมันก็แสบๆอยู่เด้ เบิ่งยมนี่พี่น้อง มามาพี่น้องมา ขอกัน
อามาแต่ละเทื่อบังหน้าเบิด
อืม
บังความสวยเบิด
เดือดเดือดเตี้ยอืมเนอะ
สุดอ่ะ
เนอะแคบหมูกับบ่กิน ซาสจะหอย มันแซ่บพี่น้อง
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ ผิดคาด
น่ะ ก็คือเอาเฮ็ดบ่ได้ละจ้า
เห็นแหงหมด
อืม
นี่นะแคบหมู
อืมยำเสียเปรียบ แคบหมูใส่น้ำ
บ่ อืมเฮ้ยเป็นยาง
น้ำลายไหมนี่
แต่มันเป็นยางพ่อแม่นะ
แม่นบ่ บ่น้ำลายยังไง
อืม
บ่ ช้าเด้อ นี่พี่น้องมันตัวใหญ่นี่ โอ้ผมว่ามันบ่แม่นดอกว่ะ
หมุน ต้องดึงมันขาดอ่ะเนี่ย
หมุน โอ้ผมว่า มันแน่นอยู่พี่น้องมันออกบางตัวว่าผมว่านี่เอานี่ ดึงมาซอยเอามือซอยโอ้พี่น้อง ต่ำหน่อยว่าหงคือต่ำหลายอยู่จ้า หงเฮิม
จัก
มาพี่น้องมา
มันหลายน้ำหอย โอ้ยเหียสะเบิดลุงเลยเบิ่ง
อืม ขึ้นมา อืมหวาน หอยหวานเนี่ย
กินยังดีเนาะ
อืม
อ้าวเหลือเส้นเดียว
อืม
มันสิเลยแหละ
อืม อืม ลม
อืม
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืมอืม มือตายแล้วลมแห้งเนี่ย
อืมบ่ออก
โอ้ตา
เหรอ ยังไม่แขว มันเส้นผม
อืม แซ่บพี่น้อง หอย หวานครับ นี่พี่น้อง
บ่ออก ใต้ดังแดงคือบ่ออก
ลงมา กินเท่า นี่มาเด้อพี่น้องมา จ้า
อ่อนๆ
ชื่อเรา สอนทวดลูกมัน อืม ครับอืม
โอ้ ลุงเบิ่ง
อืมผมมึงอ่ะอืม
คมแล้วพวกคุณเก่า
ต้มผัดมา ยัง มึงจะเอาให้อืม อืม อืม
อืม เยี่ยมเลยลุง
หักบ่
โอ้พี่
โอ้
พากันจองอยู่พี่
มันบ่จ้า มันจะดันออกให้ เอา กินมันเนี่ย เพื่อกันจองเป็นอย่างที่เข้ากันเนาะ อืม โอ้ บอกว่ามันจะสิออก มันคือเก่าตัวนี่
อืม เขาจะจะออกก็เข้าให้บ่เป็น
หึ มันบอก หัวหลอง อืม จับเนาะ
มันก็บ่ออก ตัวน้อยๆจ่อยๆ ไม่หัวไง
อืมตัวผมเนี่ย เดี๋ยวฉันละ บอกกับยายพี่น้องกินเลยเขา
อืม
แซ่บคือเก่าว่าจะกินหอยหัวมันใหญ่ๆเนาะ อืม อืม เอาไปลกตัวหนึ่ง แซ่บๆมันหวาน อืม ว้าแซ่บพี่น้อง แซ่บครับ
เอ้า
อืม อ่าอืม
มาออกบาทสุดท้าย มันจะจริงๆนี่มันมีไข่
เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา ตำหอยปังหน้าหอยปังใหญ่ ตำบ้านคือเก่าแบบบ้านๆคือเก่าพี่น้อง มาสู่พี่สู่น้องเนาะเอาผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็ดเซเวอร์น้องจ้าจ้าชาแนลน้ำเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ